ถอย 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 หวานถอยลูก มา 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 ค่อยๆ ค่อยๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พ้อกันกับต้อนะจ๊ะ ในคอกนอกกรอบค่ะ มื้อนี้ต้ออยู่คอกงัวค่ะ หลังจากรีดนมช่วงตอนเช้านะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มื้อนี้ต้อให้งัวกินเปลือกข้าวโพดนะคะ เปลือกข้าวโพดฝักอ่อนนะคะ หรือว่าบ้านต้อน่ะเอิ้นเปลือกแอ้เนาะค่ะท่านผู้ชม ที่ต้อเคยปลูกเนาะค่ะ แล้วก็เอาให้งัวกินแต่ก่อนนะคะ ตอนนี้ต้อบ่ได้ปลูกเนาะค่ะ ก็เลย อันเนี้ยต้อไปเอาของหมู่มาเนาะค่ะ หมู่ต้อขายให้เนาะค่ะ ในราคาถูกๆ ค่ะ ต้อก็ไปเอามาค่ะ แต่อันนี้เป็นชุดสุดท้ายเนาะค่ะ ที่ต้อไปเอามา เพราะว่าอันนี้ค่ะ ต้อจะบดข้าวโพดนะคะ ต้นข้าวโพด ให้งัวต้อไว้กินแล้วนะคะ ข้าวโพดอยู่ข้างหลังปู้นเนาะค่ะ หลังโรงฟางทางปู้นเนาะค่ะ ออกแล้วต้อก็บดได้หลายมื้อแล้วนะคะ แล้วก็มื้อนี้จะให้คนที่เขารับจ้างนะคะ มาซอยบดนำ เพราะว่าต้อบดบ่ทันเนาะจ้ะ ต้อย้านฝนมาเนาะจ้ะ ที่ต้อบดแล้วก็มีแน่เนาะค่ะ เป็นบางส่วนค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ยังเหลือเนาะจ้ะ นี่ เปลือกแอ้เนาะจ้ะ เขาก็จะใส่ถุงมาเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ เขาก็เอามาเทให้งัวกินเนาะจ้ะ แถวบ้านต้อปลูกกันหลายเนาะค่ะ ปลูกข้าวโพดฝักอ่อนเนาะค่ะ ส่งโรงงานเนาะค่ะ ต้อเคยเฮ็ดคลิปให้เบิ่งแล้วเนาะจ้ะ ตอนที่ต้อปลูกเนาะจ้ะ ต้อพาไปส่งข้าวโพดแอ้นำอยู่โรงงานเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม เปลือกแอ้ก็ขายได้เนาะค่ะ ต้นก็ขายได้ เปลือกก็ขายได้เนาะค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ฝักมันเนี่ยส่งโรงงานเนาะค่ะท่านผู้ชม อันนี้ช่วงเมื่อกี้ที่ต้อบ่มีเนาะค่ะ ต้อก็เลยไปเอาของหมู่มา แล้วก็เลยติดพันกันมาเนาะค่ะ แต่ว่าชุดนี้จะเป็นชุดสุดท้ายแล้วที่ต้อได้ไปเอาเนาะจ้ะ งัวก็ขึ้นมากินแบบ ถ้าได้กินตัวนี้คือแบบดีเนาะค่ะท่านผู้ชม ถ้าได้กินเรื่อยๆ เนาะค่ะ แต่ว่าต้อน่ะ จะบดของเจ้าของแล้วก็เลยบ่ได้ไปเอาของหมู่มาอีกเนาะค่ะ เวียกอยู่บ้านก็หลายเนาะค่ะ ก็เลยบอกยกเลิกเนาะค่ะ บ่ได้ไปเอาค่ะ ให้หมู่ขายให้ผู้อื่นเนาะค่ะ กินกันแบบแซ่บเลยค่ะ ถ้ากินตัวนี้ก็จะลดฟางเนาะค่ะ เพราะว่าต้อจะใส่เปลือกข้าวโพดเนาะค่ะ รอบตอนช่วงเช้าเนาะค่ะ กินเสร็จแล้วก็ตอนช่วงเที่ยงเนี่ย ต้อจะใส่ฟางให้แค่สองก้อนนะคะท่านผู้ชม นี่ ค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ต้อให้งัวกินเปลือกข้าวโพดแอ้เนาะค่ะ เป็นเปลือกที่ได้มาจากบ้านหมู่เนาะค่ะ หลังจากที่ไปเอาต้นข้าวโพดของหมู่มาล็อกหนึ่งเนาะค่ะ ก็เลยได้เปลือกมานำเนาะค่ะท่านผู้ชม ต้อใส่ให้เนาะค่ะ ปริมาณพอกันกับต้นข้าวโพดบดเนาะค่ะ ประมาณพอๆ กันเนาะค่ะท่านผู้ชม บ่ให้กินหลายไปกว่านั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าถ้ากินหลายเนี่ย เดี๋ยวจะอักเสบค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะรักษากันยากอีกเนาะค่ะ ก็ใส่ให้ปริมาณเท่าเดิมเนาะค่ะท่านผู้ชม กับต้นข้าวโพดบดเนาะค่ะ แล้วก็หลังจากนี้เนาะค่ะ งัวกินเปลือกแอ้เสร็จ ต้อก็จะเอาฟางเนาะค่ะ ใส่ให้นะคะ ประมาณสองก้อน เพื่อที่จะให้งัวได้เคี้ยวเอื้องนะคะ ตลอดระยะเวลาเนาะค่ะ หลังจากรีดนม หลังจากกินเปลือกข้าวโพดเสร็จเนาะค่ะ ไปถึงช่วงบ่ายก่อนรีดนมนะคะ งัวก็จะได้เคี้ยวเอื้องรอนะคะ การรีดนมในช่วงบ่ายเนาะค่ะท่านผู้ชม ต้อก็จะใส่ให้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้อก็จะไปรีบไปบดเนาะค่ะ ต้นข้าวโพดเนาะค่ะ เพราะว่าอันนี้ฝนบ่ตกมาสองมื้อแล้วนะคะท่านผู้ชม มื้อนี้ต้อเอาคนงานที่เขารับจ้างเนาะค่ะ บดข้าวโพดน่ะ มาซอยบดนำ เพราะว่าต้อย่านฝนตกนะคะ ย่านบ่ทันเนาะค่ะ ต้นข้าวโพดของเฮามีแล้วนะคะ ต้องฟ้าวบดเนาะค่ะ เดี๋ยวจะบดบ่ทันค่ะ คลิปนี้ก็จะส่ำนี้ก่อนนะคะท่านผู้ชม คลิปหน้าเดี๋ยวต้อสิพาไปไสเนาะค่ะ ติดตามกันนำได้จ้าในคอกนอกกรอบ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย